อ่ะอ่ะ น้ำมนต์ อ่ะอ่ะเป็นไรไม่รู้นะคะโอ้โอ้ คึกคึก เป็นไร ไปกวนพลอยนะ โอ้โหนะคะแม่แม่ไม่ยอมหยุดเลยตีเลยพ่อควานตีเลยไหมนั่น เป็นอะไรไม่ยอมให้พ่อเก็บขยะนะคะแม่แม่ เนี่ย เอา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  เอาเอา เป็นลายลูก มีช้างน้อยโวยวายนะคะ ช้างน้อยโวยวายไม่ยอมให้พ่อทำอะไรเลยนะคะเหยียบเลยแหมบอกว่าอย่าทำ ปกติไม่เป็นแบบนี้นะคะนี่เนี่ย แล้วค่ะแม่แม่โอ้โอ้แน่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  แน่ขาหลังใส่พ่ออีกนะคะ ขาหลังใส่พ่ออีกโอ้น้ำหวานอย่าบังสิอะไร นะคะแม่แม่ นะคะไปแล้วเนี่ยเนี่ย เอาออกเลยแบบ โอ้ไม่ยอมให้พ่อออกเลยนะคะตอนนี้ มีช้างน้อยโวยวายนะคะ ช้างน้อยโวยวายแล้วค่ะ นอนเต็งไว้เลยทีนี้ คึกแต่เช้าเลยนะคะวันนี้เป็นอะไรเนาะ อ้วน เอาให้พ่อพ่อพ่อควานหยิบเลยพ่อควานเอ๊ะโยนทิ้งอีก คึกใหญ่เลยหาเก็บมาเก็บมาดิ เขาจะทำยังไงนะคะ เขาจะทำยังไง ไม่ยอมให้พ่อเก็บอีกเอาจับจับแบงจับ จับเลยแบงพ่อควานจับเลย จับดูจับดูมา จะมาโวยวายอะไรอุ้ย อุ้ย อู้อู้อู้โวยวายใหญ่เลยอู้อู้อู้เตะอีกนะคะเตะ
อย่าบาหมูนี่ออกมา
เอาไปให้พ่อพ่อจะเก็บขยะ พังแล้วค่ะพังไม่มีชิ้นดีเลยแม่แม่ เหยียบอีกไม่หนำใจเหยียบสองข้าง ไม่หนำใจเหยียบ ความสะใจ ทำเพื่อความสะใจ
มึง
อู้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  โอ้โหแม่แม่ไม่ยอมให้พ่อเอา ทำยังไงเนาะเป็นอะไรเนาะ เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับเธอคนนี้ เธอเป็น โรคอะไร ดูขาเหยียบไว้ไม่ให้พ่อเลยเอาเอาเอา แฮ่ แฮ่อือ
โอ้หักแล้ว
พังแล้วแม่แม่เขาไม่ยอมให้พ่อควานเอาเข้าใกล้เลยพังหมดแล้ว นางทำสำเร็จ ฉีกขาดจนได้นะคะ พังแล้ว โอ้โห เด็กหญิงอ้วนทำพังจนได้ค่ะ น้ำมนต์ พอพอโวยวายเป็นไรฮะ โอ้โอ้ดันพ่ออีกนะคะ เอาให้พ่อ เป็นไรเธอเป็นไร โอ้โหไม่ยอมให้เลยเอาพ่อควานก็ไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเจอลูกหลงนะคะแม่แม่ เดี๋ยวเจอลูกหลงนะคะไม่กล้าเข้าเลย จะหยิบจะหยิบ จะหยิบเอาอีกอ่ะยังไม่ยอมอีกนะคะ ยังไม่ยอมนะคะตอนนี้สู้ ก็พอโยนทิ้งแล้วโกรธนะคะ สาวโกรธ แต่โกรธ ต่อสู้โกรธขาหลัง ขาหลังแล้วค่ะแม่แม่ แน่แน่โกรธพ่อนะคะ โกรธเอาจะทำยังไงเอาเอา เอา เครียดในพ่อแล้วค่ะที่นี่ เครียดว่าพ่อเอาอัน เอาตัวที่เขาเล่นทิ้งอ่า ก็ตัวเองทำพังน่ะแน่ไม่ยอมให้พ่อทำอะไรเลยทีนี้ โกรธนะคะแอบขาหลังอีกแอบ แน่แน่ แน่ แน่แม่แม่ดูทำดูลูกสาวเนี่ยแน่ เอาละ ไม่ยอมเลยค่ะสู้กับพ่อ แน่เครียดไอ้ทำนิสัยไม่ดี
ใครบอกให้ท่าน
ใครบอก
เขาบอกเฮ็ด
ใครบอกให้ทำแบบนั้น ไม้เดียวมันเลย ไม้เดียวตีเลยไหมนี่ มาหาแม่ไม่เอา นิสัยไม่ดีเลยไปทำพ่อทำไมบอบอ ไม่ต้องมาเลย ทำพ่อทำไม อืม
มือเลย
อืมพังทุกวันเลย อู้เครียดเครียดแล้วไปหาพ่ออีก ไม่ยอมนะคะแม่แม่ ไม่ยอมเลย เป็นอะไรแน่ เครียด ไม่ไม่ไม่แม่ไม่ช่วยเด้อ ใครทำพ่อโดนไม่เดียวแน่ๆเด้อ ไม่เดียวแถดแน่ แน่ ไม่เดียวแน่ๆเลยแน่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 
เครียดเถอะ
โกรธพ่อไม่หายนะคะ โกรธเรื่องอะไร ใครทำให้โกรธพ่อทำให้โกรธใช่ไหม แม่ไม่ยอมมานี่ วันนี้ไม่ยอมแน่ๆแม่แม่ โวยวายแล้วทีนี้
อย่าตามมา
ตีเลยตี จะมาจับขาพ่อเหวี่ยงไม่ได้นะ เธอจะมาจับขาพ่อเหวี่ยงไม่ได้นะน้ำมนต์ แล้วค่ะแม่แม่คนอ่าไม่ยอมนะคะตอนนี้น้ำมนต์ไม่ยอมคนหล่อยนะคะ คือแบบเครียดแน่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 เครียดเลยพ่อ อุ๊ย อุ๊ยแม่แม่เครียดอีหลีด้วยนั่นอุ๊ย ไม่จบไม่สิ้นแน่คืนวันนี้นะคะวันนี้ วันนี้ไม่ได้เก็บขยะแน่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 น้ำมนต์ ทำไมเป็นแบบนั้นฮะ เป็นไร เธอเป็นไร พ่อทำอะไรให้อ่ะฮะพ่อทำอะไรให้โกรธเนี่ยฮะ ก็พ่อเอาของเล่นหนูไปทิ้งอ่ะแม่ อ่าอ่า ไม่ยอมไม่ทำอะไรเลยแม่แม่เครียดแห้ง แม่ดันพ่อทำไมเนี่ย เอาเลยพ่อควานเอาเลย เอาเลยแม่แซ่น้อยๆเลยเอาเลย เอา เอาตีกันเลย เอาเลยกลัวกลัวเอาเลยนาไม่ต้องมา จะให้แม่ช่วยใช่ไหม บอช่วยไม่ได้ แม่ช่วยไม่ได้ อย่าไปนะให้พ่อเก็บขยะก่อนลูก เดี๋ยวพ่อเอานมเม็ดให้กินอ้วนมามามาเร็ว อย่าไปกวนพ่อนะ น้ำมนต์อย่าไปกวนพ่อนะ อย่าไปกวนพ่อประเดได้นี่ ช้างน้อยนะคะช้างน้อยโกรธเป็น นะคะ นะคะแม่แม่ เดี๋ยวพ่อให้ หนูโกรธพ่อใช่ไหมที่พ่อเอานี้หนูทิ้งอ่ะ ไม่มีที่จะเก็บขยะเลยแม่แม่ทีนี้ น้ำมนต์ ไปแล้วนะคะ อุ้ย อุ้ย เฝ้าไงเฝ้า คิดว่าพ่อพ่อพ่อควานจะเก็บขยะกองนั้นไง แล้วนะคะแล้วนะคะแน่ แน่ แน่น้ำมนต์ จ้าสวยก่อนจะให้กิน บอเครียดอยู่ ตอนนี้เครียดอยู่ พ่อแหละเอาของหนูทิ้งทำไม หนูจะเล่น หนูแค่ทำพังเฉยๆพ่อนะจับพ่อเวียง จะพาพ่อไปไหนจะพาพ่อไปไหน อ้วนจะพาพ่อไปไหนล่ะโอ๊ย พ่อก็ชอบแหย่นะแหย่ขาเขานะนะ แน่ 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 ไม่แล้ว เธอเป็นอะไรของเธอวันนี้พ่อควานเขาเป็นอะไร เขาเป็นอะไรพ่อควาน ปกติก็ไม่ใช่แบบนี้เด้แน่เครียดเลยพ่อ เอ้ย พ่อแย่ พ่อก็แย่ลูกเก่งลูกก็ เครียดเป็นนะคะ มาหาแม่มามา มามาหาแม่ดีกว่ามามา มาเร็ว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 น้ำมนต์มาเร็ว
ไปที่ไหนคน
จะมาใส่ขาหลังพ่อทำไมมาหาแม่มามาหาแม่เร็วเป็นไรลูกเป็นไรคะ เป็นไรน้ำมนต์ ไปอีกแล้วแม่แม่ไปเหมือนเดิม ยังไม่จบนะคะเรื่องนี้ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบแม่แม่ เอาโกยแขนมายังไม่จบขาแล้ว เนี่ย ขาดูดูนะ เผลอไม่ได้เด้อพ่อควาน เอ้ยเอ้ย
เ
เสียง
สียงเลย
เสียงยังลูก
เสียงเลย
เขียดอยู่ พ่อหนูงอนนะดู
เสียงเลย
ดู ดูหน้าคนงอนนะคะแม่แม่ดูหน้าคนงอน
เสียงเลย
ดูหน้าคนเครียดเนาะ
เสียง
หนูโกรธพ่ออยู่นะพ่อไม่มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์แล้วพ่อ ไม่มีอารมณ์นะพ่ออย่านะพ่อนะ อย่ามานะพ่อ อย่ามาซอกแซกกับหนูนะพ่อ ง้อเลยดูหน้าตาเขาง้อเลยง้อเลย ง้อหนูทันทีเลยง้อเออโอ้โอ้หนูก่อน โอ้
โอ้
โอ้ดีกันดีกันพ่อขอโทษ
โอ้หลัง
เออดูหน้าก็รู้นะพ่อนะ
โอ้หลัง
ดูหน้าแบบทั้งง่วงทั้งโกรธนะพ่อระวังขาพ่อนะนั่น
โอ้หลัง
เผลอไม่ได้นะคะแม่แม่ เครียดเอง มีเด็กน้อยโกรธนะ
เมื่อเขียนใช่ไหมเขียนมันนี่
เออเครียดน่ะ เครียดมากพ่อโยนทิ้งอ่ะ พ่อไม่ให้เล่นน่ะ อืออือไปแล้วแม่แม่ยังไม่จบ จะหายโกรธไหมนะคะวันนี้จะเป็นยังไงพ่อควาน อุ้ยอุ้ยอุ้ยยกใจใส่ เอ้ย อย่าอย่าจับขอพ่ออย่านะพ่อแน่ พ่อทำเองอ่ะ พ่อทำเองอ่ะ
อ๋อ นี่แล้ว
วันนี้น้ำมนต์ก็โกรธให้พ่อนะคะไม่รู้ว่า โกรธมาจากไหนบ้างนะคะใส่อารมณ์เต็มที่เลยนะคะแม่แม่ แน่ แน่ วันนี้คงจะ ใช้เวลาอยู่นะคะแม่แม่ใช้เวลานะคะ ใช้โอ้ยเนี่ย เออเออเออเล่นด้วยไม่ได้นะคะนี่เล่นด้วยไม่ได้เด้นี่ เอาเลยพ่อควานตีทำโทษเลย ทำโทษเลย
นี่
เครียด เครียดอะไรจะขนาดนั้น
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวอย่า
อ่ะอ่ะ
อย่านะ
อ่ะ เนี่ย เนี่ย
อย่านะ
น้ำมนต์น้ำมนต์แสบมากเลยเธอ